Good afternoon, student two. Welcome to English class. Today is on Saturday, the second of October two thousand twenty-one. This is the fourth period between one to two o'clock in the afternoon. By teacher นิภาพร เหล่าอิน วัดสิทธิประชาสรรค์ Municipality School หนองเบน Sub-District เมือง District นครสวรรค์ Province. Are you ready? Yes, let's go. วันนี้ก็เป็นวันสบายอีกเช่นเคยนะคะ ครูจะให้นักเรียนทบทวนการพูดลานะคะ Goodbye ง่ายๆ นักเรียนตั้งใจฟังนะคะ
Goodbye.
เพราะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนเป็นอย่างมากเลยค่ะ
Hi everyone. น้องๆในที่นี้พอจะรู้วิธีการพูดทักทายคนอื่นเป็นภาษาอังกฤษกันแล้วใช่ไหมคะ แต่หลายคนอาจจะเกิดความสงสัยว่า แล้วถ้าเป็นการบอกลา เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่าอย่างไร วันนี้พี่จะเป็นคนมาไขข้อข้อสงสัยให้น้องๆเองค่ะ ก่อนอื่นเราไปดูตัวอย่างบทสนทนากันเลย Let's go!
It's nine o'clock.
It's getting late. I will go home now.
Okay. Bye-bye, Jack.
Good night, Jane.
Goodbye, Jack.
Goodbye. Thank you.
น้องๆ คงได้เห็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราใช้พูดบอกลากันไปในชีวิตประจำวันจากบทสนทนาข้างต้นกันไปแล้วใช่ไหมคะ เราลองมาดูอีกบทสนทนากันเลยดีกว่า ให้น้องๆ ดูดีๆนะคะ ว่าบทสนทนาที่น้องๆ จะได้ดูกันนั้น มีคำศัพท์ที่ใช้พูดเวลาบอกลาเพิ่มมาตรงส่วนไหน
Good morning, Mummy. Good morning, Jane. I made eggs and sausages for breakfast. Thank you. But I have to leave now. It's eight o'clock. Breakfast is good for your health. Sorry, Mommy. I have to go. Bye-bye. Goodbye, Jane. Have a nice day.
จากบทสนทนาข้างต้น คำศัพท์บอกลาที่เพิ่มมาก็คือคำว่า have a nice day ต่อไปนี้พี่จะอธิบายการใช้คำศัพท์แต่ละคำให้น้องๆฟังกันนะคะ คำว่า goodbye และ bye bye มีความหมายเหมือนกันคือแปลว่า ลาก่อนค่ะ มักจะใช้พูดตอนบอกลาเสมอค่ะ Good night ซึ่งแปลว่าราตรีสวัสดิ์คำนี้เรามักจะใช้บอกลากันตอนกลางคืนค่ะ ส่วนอีกคำก็คือคำว่า Have a nice day ใช้ในการบอกลาและอวยพรคนที่เราคุยด้วย ให้ผ่านวันนี้ไปได้ด้วยดีค่ะ ต่อไปเรามาฝึกพูดประโยคที่เราได้เรียนกันไปดีกว่าค่ะ โดยน้องๆ สามารถกดที่รูปลำโพง เพื่อฟังประโยคซ้ำได้อีกครั้งนะคะ Let's talk.
Bye-bye, Jack. Bye-bye, Jack.
Good night, Jane. Good night, Jane.
Goodbye, Jack. Goodbye, Jack.
Goodbye. Goodbye.
Bye-bye. Bye-bye. Goodbye, Jane. Goodbye, Jane. Have a nice day. Have a nice day.
น้องๆ ก็ได้รู้ความหมายและการใช้ประโยคต่างๆ ไปแล้ว คราวนี้มาทำ exercise กันบ้างนะคะ โดยให้น้องๆ เลือกเติมคำให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง Let's do exercises.
Goodbye.
Good job. Bye. Well done. Good night. Good night. Excellent. Have a nice day. Have a nice day.
ได้เรียนรู้คำและประโยคต่างๆ ที่ใช้บอกลากันไปแล้ว ต่อไปน้องๆ ก็ลองนำคำและประโยคต่างๆ เหล่านี้ ไปใช้พูดกับคนอื่นได้นะคะ ถือเป็นการฝึกฝนไปในตัวด้วยค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เรียนเรื่อง goodbye นะคะ การกล่าวลา มีทั้ง good night ราตรีสวัสดิ์ด้วยนะคะ นักเรียนเรียนรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ นักเรียนจะได้ประสบการณ์การพูดภาษาอังกฤษมากยิ่งขึ้น แล้วพบกับครูได้ใหม่วันจันทร์นะคะ See you again on Monday. Goodbye.